สวัสดีครับ ผมดอนนะครับจาก INZEUS นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมบ้านลูกค้านะครับ ที่มาให้ทาง INZEUS เรา เปลี่ยนระบบบ้านเขาเป็นระบบ smart home นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำว่าถ้าเกิดว่าตอนที่เราก่อสร้างแล้วเนี่ย บ้านเราต้องการให้เป็น smart home เนี่ยเราจะต้องเตรียมการยังไงบ้างนะครับ ขั้นต้นนะครับ อันนี้ให้ดูว่าเราจะต้องมีการวางแผนก่อนนะครับ ว่าบ้านเราเนี่ยจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง เช่น เปิดปิดไฟทั้งหลัง มีม่านไฟฟ้านะครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้มันจะเป็นขั้นตอนการดีไซน์ของเราก่อนนะครับ ผมจะให้ดูผังของลูกค้าคร่าวๆนะฮะไม่เยอะมากนะฮะ อันนี้จะเป็นผังของชั้นหนึ่งนะครับนะลูกค้าจะมี สวนอยู่ตรงนี้ มีสระน้ำอยู่ตรงนี้ ซึ่งเราก็จะดีไซน์ให้นะครับมีตัว เปิดปิดประตูรั้วของรถนะลงรถอยู่ตรงนี้ มีม่านแต่ละจุดตามนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ motion sensor หมดเลย ซึ่งเวลาเราเดินเข้ามาเนี่ยก็จะเปิดปิดไฟเองนะครับ พอมาดูชั้น2นะครับ ชั้น2เนี่ยจะเป็นส่วนแสงสีเสียง lighting นะครับ มีม่านเหมือนกันสีฟ้าๆเนี่ยนะครับ แต่ว่าดาวไลท์ของเขาทั้งหมดเนี่ยจะมีการเปลี่ยนสีให้เป็นสีไฟสี 16 ล้านสีได้ เป็นขาวขาวเหลืองได้ แล้วเขาก็จะมีติดตัว smart frame อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เองก็จะมีการเป็นแบบ auto on off หมดเลย ก็คือเดินไปจุดไหนไฟเปิดปิด ดังนั้นเขาจะเห็นว่ามี motion ของเขาอยู่เต็มไปหมดเลย ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าขั้นตอนการเตรียมการเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้างานจริงว่า ถ้าเกิดว่าเราจะทำให้ได้ตามแปลนแบบนี้เราต้องมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเชิญเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับบ้านทุกหลังนะครับ จะเห็นว่า บล็อกของที่เขาทำในบล็อกไฟปกติเนี่ย มันจะค่อนข้างเล็กพอสมควรนะครับ ตัว box size เนี่ยจะต้องลึกและใหญ่ อันนี้ดูแล้วขนาดยังค่อนข้างเล็กนะครับ อันนี้ในชั้น2เนี่ยคือทางช่างไฟเริ่มทำงานแล้วนะครับ จะเห็นว่าไฟ เราจะต้องมีการเดินสาย neutral สาย neutral คือสายสีน้ำเงินตรงเงินตรงนี้นะครับ ซึ่งจะดึงมาจากข้างบนนี้นะครับ เนี่ย ตรงบล็อกข้างบนเห็นไหมครับ จะต้องลงมาทุบสวิตช์ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดสวิตช์ธรรมดาทั่วไปเขาจะไม่ดึงลงมา ดังนั้นถ้าจะทำบ้าน smart home ตรงนี้ต้องดึงตัวสาย neutral ออกมา ตรงนี้เห็นไหมครับว่ามันมีการเดินสายไฟเพิ่มมาแล้ว จากบล็อกมาตรงหัวมุมนี้ อันนี้จะเป็นสำหรับม่านไฟฟ้าของฝั่งนี้ ที่เราจะติดม่านไฟฟ้านะครับ แล้วก็ม่านไฟฟ้าฝั่งนี้มีสายไฟมาแล้วนะครับ นี่คือม่านไฟฟ้าฝั่งนี้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราจะติดทำระบบม่านไฟฟ้าเนี่ย เราจะต้องดึงสายไฟไปตรงหัวมุมของม่านทั้งหมดเพื่อจะใส่มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ นะครับเดี๋ยวพาไปดูที่จะทำตัว smart film นะครับของลูกค้าเชิญครับ ตรงนี้ลูกค้ามี requirement ว่าลูกค้าจะติดตัว smart film สิ่งที่เราจะต้องติดตั้งก็คือเดี๋ยวเขาจะมาติดตั้งกระจกธรรมดาใส่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับแล้วเราจะต่อไฟเอาไว้ตรงหัวมุมตรงนู้น1จุดแล้วก็ตรงหัวมุมตรงนี้1จุดเพื่อที่จะปล่อยไฟให้ตัวฟิล์มตัวนี้สามารถใสหรือว่าสว่างได้ เราจะทำตอนหลังจากกระจกติดแล้ว แต่เวลาเราคำนวณประเมินราคาเราก็คำนวณจากไซส์ของกระจกตรงนี้เป็นบานใหญ่แล้วก็สั่งตัดที่โรงงานเลยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมจะแนะนำให้ลูกค้ารู้คือในบ้านหลังนี้เนี่ยวางระบบ Wi-Fi เอาไว้คือมีการปล่อยสายแลนทุกชั้นเดี๋ยวผมจะไปชี้ให้ดูว่าเขาปล่อยสายแลนตรงไหนแล้วก็เอาสายแลนไปรวมกันตรงไหนยังไงโอเคงั้นเดี๋ยวเดินตามลงมานะครับ อันนี้นะครับจะเป็นสายแลนที่อยู่บนฝ้าเห็นไหมแล้วเดี๋ยวเราจะติด access point ชั้นนี้ไว้ตรงนี้แปลว่าเวลาฝ้าติดแล้วเนี่ยเราจะมีตัว access point แปะไว้ตรงนี้ทุกชั้นจะมี access point ตรงนี้แล้วสายแลนนี้มันจะไปรวมลงไปอยู่ข้างล่าง จะเห็นนะครับว่าสายแลนมีอีก2จุดนะอยู่ตรงนี้นะฮะจุดหนึ่งเขาก็จะเข้าไปอยู่ในห้องนอนตรงนี้สำหรับวางไว้ตรงทีวีแต่ขณะนี้อีกจุดหนึ่งเนี่ยเขาจะต่อ access point เอาไว้กระจายสัญญาณอยู่ชั้น2นะครับซึ่งก็จะมาใช้สำหรับเป็นพวกทีวีไวเลสในบ้านอันนี้จะเป็นนี้นะครับแล้วก็สายแลนทั้งจุดเนี่ยเดี๋ยวมันจะลงไปอยู่ชั้นหนึ่งห้องที่เป็นห้องรวม control นี่ฮะเห็นไหมฮะห้องที่เป็นสายแลนเขาอยู่ตรงนี้ รวมมาอยู่ตรงนี้ด้วยนี่ฮะเห็นไหมสายเต็มไปหมดเลย ซึ่งในห้องนี้ก็คือจะเป็นห้องที่เขามี network มารวมกันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นระบบกันขโมยระบบกล้องแลนทั้งหมดทุกจุดในบ้านจะมารวมในห้องนี้ทั้งหมดเพื่อจะบริหารจัดการง่ายรวมถึงระบบไฟ control ทั้งหมดจะอยู่แถวห้องตรงนี้นะครับนี่คือห้อง control นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสรุปนิดนึงนะครับในส่วนตรงนี้ว่าคือถ้าเกิดว่าเราอ่ะจะทำบ้านให้เป็น smart home หนึ่งตัวบล็อกของตัวสวิตช์ไฟกับปลั๊กเนี่ยจะต้องใหญ่นิดนึง จะต้องเคลียร์บล็อกไม่มีสายเยอะไม่มีอะไรเกินมานะครับสองถ้าเราจะมีม่านไฟฟ้าเราจะต้องดึงไฟม่านตรงขอบมุมของม่านทุกหลังนะครับสามระบบสายแลนที่ต่อ Wi-Fi ในทุกๆชั้นจะต้องเตรียมเอาไว้เรียบร้อยนะครับเพื่อความเสถียรของระบบ Wi-Fi ในบ้านทั้งหมดนะครับแล้วก็สี่ในส่วนของถ้าเกิดจะติดพวก smart film เลยก็ต้องมีไฟแล้วก็ต้องมีวัดหน้างานก่อนนะครับแล้วก็ระบบพวก automation ทั้งหลายพวกเซ็นเซอร์เนี่ยเราสามารถติดทีหลังได้หมายความว่าเรายังไม่ต้องเตรียมระบบไว้รอนะครับ อันนี้ก็คือเป็นส่วนที่เราแนะนำจากทาง INZEUS ว่าถ้าเราจะทำบ้านให้ smart เนี่ยตัวการเตรียมระบบไฟสำคัญมากไม่งั้นแล้วงานตกแต่งจะโดนรื้อตอนแก้อีกทีหนึ่งซึ่งก็ไม่คุ้มค่าแล้วก็จะไม่สวยงาม อันขอบคุณมากมีอะไรแนะนำติชมมา อย่าลืมแวะชมมาที่ช่อง INZEUS นะ YouTube นะฮะเป็น INZEUS Official นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นใน Facebook จะเป็นช่องที่ชื่อ Smart Living by INZEUS search เข้าไป INZEUS ก็ได้นะครับ Instagram ก็ Smart INZEUS นะครับ ถ้าเกิดเป็น Line แอดนะครับ แอดไลน์มาคุยกับเราได้ @INZEUS ในช่อง Line แอดนะครับ TikTok เราก็มีคำว่า Smart INZEUS นะครับ ดังนั้นทุกท่านที่เป็นแฟนๆ สามารถแวะชมแล้วก็แนะนำติชมมาได้นะฮะในช่องทางต่างๆ ท่านสามารถที่จะไปดูโชว์รูมมาได้ที่ 1 SCG Experience ที่ CDC 2 ที่ร้าน B10 สยามพารากอนนะครับ 3 ร้านเดอะมอลล์ที่เป็น B10 สยามไองามวงวาน 3 ที่แล้วก็แวะมาที่ออฟฟิศเราก็คือออฟฟิศ INZEUS อยู่พญาสุเรน24 หมู่บ้านซิกเนเจอร์นะครับ สามารถติดต่อเรามาได้เพื่อเราแนะนำแล้วก็ consult อย่างบ้านหลังนี้เขาให้เราช่วยดีไซน์และแนะนำเรามาช่วยประสานตั้งแต่แรกเลยทำให้บ้านเขาน่าจะทำให้เป็นบ้าน smart เต็มรูปแบบ วันนี้จบแล้วพบกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ